สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วนะจ้าพี่น้องจ้าพี่น้อง นี่พ้อกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะค่ะข้าวคั่วคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า ไปจ้าพี่น้องไปเข้าครัวนำกันเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆเนาะค่ะเฮ็ดหยังไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ไป พี่น้องมีอาหารเนาะ สิอ่อมไก่จ้าพี่น้องจ้า อ่อมไก่ใส่มะละกอใส่มะบวบ <laughs> ใส่บวบเนาะจ้าพี่น้อง นะคะพริกกระตำแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่ค่ะโคกค่ะพี่ นะคะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องออมเลยจ้าตั้งกระทะเนาะค่ะพี่น้อง ไก่ ไก่ใส่ไปเลยพี่น้องจ๋า เปิดแก๊ส อุ้ยโอ้ยข่อยกระตุกใจพี่น้อง <laughs> แก๊สมันบึ้ม โอ้ยตายแล้วแก๊สนี่ก็ได้ สิหัวใจวายย้อนแก๊สนี่แหละพี่น้อง นี่ค่ะ เนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะมันกับมันกับปึบธรรมดาล่ะค่ะพี่น้องคอยหันตกใจ <laughs> อืม คอยหันตกใจ ใส่ปลาแดกปรุงแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เอาเหมือนเก่า ใส่น้ำปลา ใส่แนวแซ่บนะพี่น้อง หอมจ้ะพี่น้องจ้ะ คนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยลืมบอกยายติ๋มซื้อน้ำตาลมานำ เอาโทรศัพท์ไปนำอยู่บ่นอมียายติ๋ม ค่ะ อัน ใส่รสดีจักหน่อยนะพี่น้อง จังสินัวจักหน่อยๆเนาะ ไปใส่น้ำปลาหรอบ่เฮ้ยพี่น้อง มันก็เป็นลืมๆเด้อข่อยก็ได้ เอ๊ะ หลงหลงลืมๆ นี่ค่ะ อันบวบ บวบกับมะละกอเนี่ยข่อยสิเอามะละกอใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ บวบใส่ที่หลังจ้ะพี่น้องจ้ะ บวบเขาเปื่อยง่ายเนาะแต่ว่าบักฮุงนี่เปื่อยช้าพี่น้อง มะละกอนี่เปื่อยช้า เพราะอีตูก็จะใส่ที่หลังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่อมไก่ใส่บักฮุงแซ่บเด้อค่ะ ใส่ได้หลายผักบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องจ้า ใส่ได้หลายผักอร่อยดี เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำใส่จักหน่อยนะพี่น้อง โอ้ยลืมบอกยายติ๋ม นะ ใส่น้ำนะคะพี่น้อง ออมออม ออมใส่มะละกอ เดี๋ยวให้มะละกอเปื่อยให้จังเอาบวบใส่เนาะบวบข้าวเดียวกับเปื่อยค่ะพี่น้องบวบเปื่อยบ่ยากเนาะจ้ะ เนาะ ขวดใส่กันไปเลยค่ะพี่น้องจ้า ก็สิปิดฝาไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฝานี่ปิดได้บ่ โอเคนี่ปิดจังสีเนาะค่ะพี่น้อง พักไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋าใส่แบบมะบวบลงไปเลย ลูกบวบลงไปเลยนะพี่น้องเนาะ ใส่บวบลงไปเลยบวบก็ซอยตอนที่ใหญ่เนี่ยเนาะค่ะ จังบ่เปื่อยเนาะ แต่ว่ามะละกอน่ะเริ่มสิสุกแล้วเนาะค่ะ มะละกอสิสุกแล้วเนาะ เอาฝาปิดไว้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องจ๋าสิได้แล้วค่ะใส่ใบแมงลัก ใบแมงลักเขาก็เก็บมาไว้นะพี่น้องเนาะ ใส่ไปโหลดใส่ไปหลายๆโหลดนะพี่น้อง ใส่ไปเบิดงาเบิดกิ่งนั่นนี่แหละค่ะคาบลูกคาบดอกนะพี่น้องแซ่บได้ค่ะพี่น้อง สิได้แล้วได้ค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ลูกคาบดอก หอมอร่อยเห็นบ่ อันนี้เปื่อยเร็วค่ะพี่น้องบวบเนาะค่ะเปื่อยเร็ว ออมนะคะออมไก่ ออมไก่ใส่มะละกอใส่บวบเนาะค่ะเนาะ ซิมแล้วค่ะพี่น้องอร่อย อร่อยเนาะค่ะเนาะ นะคะพี่น้องจ้า เห็นบ่ น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้ปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้องแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิได้จากกันคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะป๊าดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งคักๆเนาะ เบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง นะคะขยายออกกว้างๆเนาะ จังสิเห็นสิเป็นตาแซ่บนะคะพี่น้องเนี่ย คลิปนี้ก็สิได้จากกันแล้วพออีตู้ กดลงไปให้มันหอมนะพี่น้องเนาะ ตอนไก่โขโอเคเลยค่ะคลิปนี้ก็สิได้ลาพาจากกันไปแล้วค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนร่ำๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งพี่น้อง